ชื่อวันดีมณีมงคลการนะคะเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ประสานงานอยู่ใน จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีนะคะก็ชื่อเต็มๆของ APASS นะคะก็คือภาษาไทยเรียกง่ายๆกลุ่มส่งเสริมการเข้าถึงการสนับสนุนด้านสุขภาพและสังคมคือเรา เข้ามาผลักดันนะคะจัดกลุ่มอสต.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวก็คือคล้ายๆกับอสม.เลยแต่ว่ากลุ่มของเราเนี่ยคือจะเป็นเพื่อนที่เหมือนกับไปให้ความรู้เพื่อนในกลุ่มชาติของตัวเองเหมือนกับเขาจะได้รับความอุ่นใจอะค่ะความหลากหลายทางภาษานี่เองค่ะที่ทำให้เราเหมือนกับสามารถที่จะพูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นในอสต.ของเราในตอนนี้ก็จะมี มอญค่ะภาษามอญภาษาพม่าภาษากะเหรี่ยงนะคะที่แบบหลักๆเลยนะคะแต่ว่าก็จะมีพี่น้องคชินที่ก็ใช้ภาษาพม่าได้อยู่ค่ะแล้วก็
ครับ อ๋อ
มีภาษาอังกฤษด้วยนะพี่น้อง ลาวนะคะอยู่ในพื้นที่ด้วยภาษากลางส่วนใหญ่ทุกคนจะพูดภาษาไทยได้อยู่แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดก็ทะลุพันกว่าแล้วนะคะก็คือวันแรกของสังขละบุรีก็คือตั้งแต่วันที่1มิถุนาที่พบเคสแรกค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อนข้างจะมาเรื่อยๆมาเรียงๆก็ผู้เสียชีวิตตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ13คนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ เริ่มมีการฉีดวัคซีน ก็ ตอนนี้ก็ มีการตรวจเชิงรุกค่ะก็เจอทุกวันค่ะตรวจทุกวันก็เจอทุกวันค่ะแล้วก็ใน
อืม
หลายๆหมู่บ้านก็มีการปิดหมู่บ้านนะคะเป็น14วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมู่บ้านที่มีสีแดงก็อย่างเช่นหมู่บ้านพี่น้องฝั่งมอญคือทางภาครัฐเองเขาก็มีการจัดการในเรื่องโรงพยาบาลสนามมีการตรวจเชิงรุกอย่างในส่วนของอพาสเองก็คือเราก็ให้ความรู้กับพี่น้อง
อืม
ที่เป็นแรงงานข้ามชาติที่เขา ค่อนข้างจะแบบไม่มีความรู้เราก็เอาสื่อภาษาพม่าอะไรเงี้ยค่ะเข้าไปตามชุมชนต่างๆแล้วก็ เหมือนกับไปเคาะประตูบ้านเลยคือก่อนที่มันจะเป็นพื้นที่สีแดงอะค่ะเราก็มีการเข้าไปเคาะประตูบ้านให้ความรู้ว่าใส่แมสยังไงนะต้องล้างมือเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยคือพี่น้องบางคนยังไม่ค่อยตระหนักเพราะว่าคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันยังอยู่ในกลุ่มที่ไม่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอตัวเลขมันเยอะขึ้นอาสาสมัครตรงนี้20คนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปหมู่บ้านละ5คนหมู่บ้านละ5คนก็ลงไปตามละหมู่บ้านแล้วก็ให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ไปบอกเขาว่ามันมีความรุนแรงยังไงนะให้เขาตระหนักแล้วก็ป้องกันตนเองค่ะ